วิธีทำเส้นบะหมี่แบบง่ายๆ ไม่ต้องนวดเส้นก็เหนียวนุ่ม ทำบะหมี่หมูตุ๋นกินกัน เตรียมชุดสมุนไพรตุ๋นยาจีน1ห่อ กระเทียมและรากผักชี วันนี้ใช้คั่วตับหมู หัวไชเท้าเห็ดหอม หอมใหญ่ ใบเตย เก๋ากี้ถุงสมุนไพร เกลือ พริกไทย น้ำตาลกรวด ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว น้ำเปล่า ตุ๋นด้วยหม้อหุงข้าวของ Lucky Flame เลือกฟังก์ชันต้มซุป มาทำเส้นบะหมี่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือ ไข่ไก่ ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน น้ำมันรำข้าว ใช้น้ำมันพืชแทนได้ค่ะ ค่อยๆ ทยอยเติมน้ำเปล่า ให้ได้ความข้นหนืดประมาณนมข้นหวาน เทใส่ถุงแกง ตัดก้นถุงให้เป็นรูเล็กๆ ที่บ้านใช้เตาแก๊ส Lucky Flame หัวเตาคู่ ใช้กระทะนอนสติ๊กทำเส้น กระทะร้อนหรี่เป็นไฟอ่อนสุด ทาน้ำมันเล็กน้อย บีบแป้งเป็นเส้นวนลงกระทะ รอ 8 วินาทีแล้วตักขึ้นเลยค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงหรือใช้เวลานานไปจะทำให้เส้นไม่เหนียวนุ่ม และนี่คือความเหนียวนุ่ม เส้นเด้งดึ๋งๆ เลยค่ะ ตุ๋นหมูได้ 30 นาทีแล้ว เอาถุงสมุนไพรและช้อนน้ำมันที่ลอยหน้าออก เติมน้ำเปล่าและซีอิ๊วดำ ตุ๋นต่อให้ครบเวลา จากนั้นมาต้มน้ำลวกผัก อีกเตาก็ทำกระเทียมเจียว เตาตัวนี้เป็นกระจกนิรภัยทนความร้อน มีรับประกันกระจก ถ้าแตกเปลี่ยนฟรีตลอดการใช้งาน หมูตุ๋นเสร็จเติมลูกชิ้น ผัก เส้นหมูตุ๋นและน้ำซุป ผักโรยกระเทียมเจียว ปรุงรสตามชอบ อร่อยยกชามค่ะ